นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุททังธรรมังสร้างทังนัม,มัสสาเิอิโตบาลังสัก,กจงธรรม,มโมสตโพติ ข้อทวายความน้อมน้อมแด่ขุณพัศซี่รัตนไตรคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระทรงข้าก,การพ่อแม่รุบาอาจารย์ข้าเจริญพรเจริญสุขเจริญธรรมพ่อ,อ,อแม่ออกมื่อนี้เป็นวันมหาปวารณาเลือเที่ยวหูจักกันดีว่าเป็นวันออกพัรซา คือวันที่พระพุทธเจ้าส่งเปิดโอกาสให้พระสงฆ์สามารถวากาวตักเตือนซึ่งกันและกันได้โดยความเมตตาในเรื่องข้องความประพฤติการปฏิบัติเพื่อให้สิ้นสมาธิปัญญาบริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้นและเพื่อให้เกิดความสรางมคขีกันในมูพระสงฆ์นอกจากนี้ ยังเป็นวันครบกำหนดทางพระวินัยที่พระทรงอยู่จําพันซาตลอดฤดูพ้นสชัเดือนวันออกพันซาเป็นวันสิ้นสุดการอยู่จําพันซาของพระทรงที่อยู่ห่วมกันในวัดเลยสะท่านทีเซิงอธิษฐานเขาจําพันซาในวันนี้พระทรงได้ประกอบพิธีทำสร้างขกรรม เซิงเอิ้นว่าวันมหาปวารณาคือวันที่พระทรงทุกองค์อนุญาตให้วากาวตักเตือนเซิงกันและกันได้ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับความประพฤติการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนับตั้งแต่พาะมหาเทระภาเทระภามสิมะและพนวกะทุกองค์ สามารถวาลกาวตักเตือนหรือเปิดโอกาสให้สักถามเขอส่งใส้ซึ่งกันและกันได้มหาปวารณาเป็นสร้างคากรรมอย่างหนึ่งเึ่งใช้แทนการซูดปฏิโมกหรือการสรางทยายภาวินัยที่ได้กระทำกันทุกๆุกสิบห้าวันความเป็นมาข้องกันทำปวารณาเรื่องการให้พระส่ง วากาวตักเตือนซึ่งกันและกันในอวันออกพรรษานี้ซื้อเนืองมัจักในสมัยพุทธกาลซาวกข้องพระพุทธเจ้าจะมีธรรมเนียมการปฏิบัติกันอยู่อย่างหนึง่งก็คือเมื่อออกพรนซาหมดระดูพ้นแล้วพระทรงถึงจะไปจบับรรษาอยู่ไกลหรือไกลเพียงใดก็ตามจะพากันเดินทางมาเข้าเฝ้าพ,พระพุทธเจ้า เมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็จะส่งตัดท่ามทึ่งสาระถุกสุกดิบท่ามทึ่งการประพฤติการปฏิบัติตามพระวินยัยตามพระธรรมว่ากาวนาลรือถ้อยล่งหรือเป็นประการได้ลรือบางครั้งอาจจะตัดท่ามทึ่งสิ่งที่พระทรงได้ประพฤติปฏิบัติในระวาง อยู่จำพรรษานำกัน,านวากคววามีพระส่องคุมหนึ่งก่อนจะเข้าพรรษายานว่าใน่วงอยู่จำพรรษานำกันจะเกิดความขัดแยง้งทะเลาะวิวาทจนอยู่นำกันบ่เิเ็ผภาสุขตละลอดพรรษาก็เลยได้ตั้งกคติกากันขึ้นเองว่าจะบาวาวจากกันบ่ทถามไทยทั้งความสุขความทุกข์ข้องกันและกัน คืออยู่ให้อยูยย่มันเห็นพระอ,องค์อื่นเห็ดเห็ุพิษพระวินัยเหตุพิษพระธรรมก็บวบกาวตักเตือนซึ่งกันและกันเมื่อพระพุทธเจ้าส่งทราบเรื่องนี้จึงทรงตำหนิว่าการประพฤติการปฏิบัติแบบนั้นเป็นมุขวัตทำตนเป็นคนไบ้ทำตนเป็นคนเงียบบวบบวจ่าป่าไส้ซึ่งกันและกันนั้น เป็นเรื่ยงที่บติกต้องบ่เป็นประโยชน์บ่เป็นแกนส่านเป็นทางข้องความเสื่อมบ่เมนธรรมะบ่เมนวิน,นัยพอประพฤติเมื่อนพฤติกรรมข้องสัตว์เสน้นซางม้างัางวควายมูมาเป็ดไก่เป็นตน้นที่เข้าอยู่หนำกันแล้วบ่ท่ามไทยเทิ่งความสุขความทุกข์ข้องกันและกัน แล้วส่งสังซ่อนพระสรงทังไล่ว่าความประพฤติเส่นนั้นบระส่งขวรแก่พระส่งทังไล่ยระส่งขวรแก่ผู้ที่มีความเจริญแล้วจากนั้นพระองค์จึงทรงวางระเบียบวางพระวินัยให้เป็นหลักปฏิบัติซืบต่อมาว่าให้พระส่งที่อยู่จําพันซ่าครบสามเดือนแล้วทำประวรณาแทนอุโบสถสร้างคำในวันออกพันซ่า การประวาราณาหรือการวากาวตักเตือนกันในมูพระสง่งนี้ผู้วากาวตักเตือนจะต้องทำด้วยความเมตตาความารถนาดีต่อผู้ทึกตักเตือนทางทางกายทางวาจาและทางใจส่วนผู้ทึกวากาวตักเตือนก็ต้องเปิดใจให้กวา้างเบ่งให้เห็นความบัถน,นาดีเบ่งให้เห็นเจตนาดีของผู้ตักเตือน ถ้าเป็นความจริงตามคำว่าก้าวตักเตือนก็ควรแก้ไขปรับปรุงตนเองเสียใหม่หากว่าเป็นความจริงก็ควรชี้แจงสแสดงเหตุผลให้กระจ่างแจง้งนำกันทางซ่องไฟต้องคิดว่าเป็นการทักทวงเพอกอฝั่งเพื่อแก้ไขเมื่อบุหานเพื่อว่ามีคนติเพอกอเมื่อมีบอทองคำมีคนคอยแนะนำ เมื่อได้ฝังเทศฝังธรรมห้อยกันจึงจะได้ประโยชน์ได้ตรงกับความมุง่งหมายข้องการประวรณาที่จะสร้างความซามมคขีและดำลงความบริสุทธิ์หมดจดไว้ในสร้างขมข้องพระงรงสำหรับพอออกไมออกคัละวัดญาติโยมพุทธศาสนิกสนก็สามารถนำหลักการประวรณาในบันออกขันทานี้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตทางในครอบครัว สถทานศึกษาหรือสถทานที่เฮตวิยาเขตงานโดยยึดลักความเมตตาต่อกันเป็นที่ตั้งคือถ้าจะตำหนิทรงข่าวก็ควรตำหนิทรงข่าวด้วยความว่างดีโดยเจตนาดีโดยจิตที่มีเมตตาบรมนทำลายอีกฝ่ายหนึ่งบรมนติให้ซ้ำตำให้ตายส่วนผู้ถืกตำหนิทรงข่าวก็ควรทับฟังโดยใจที่เปิดกว้างเบ่งในเห็นความว่างดี ความปรารถนาดีข้องผู้ว่าการตักเตือนหากเป็นความจริงก็ควรปรับปรุงควรแก้ไขถ้าไม่เป็นความจริงก็ควรปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันสีแจงแสดงเหตุพ้นให้แก่กันและกันฟังถ้าเหตุใดแบบนี้ยอมทําให้สั้งคมเกิดความสุขเกิดความสงบสามารถแก้ไขบัญหาและพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันทุกฝ่าย เป็นการสร้างระเบียบวินัยเพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขในการอยู่ห่วมกันเพราะการอยู่ห้อมกันข้องขนจำนวนไร่ยอมต้องมีระเบียบมีวินัยที่ดีงามเพื่อเอื้ออํานวยประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้นต่อตอนเองต่อสังคมต่อประเทศชาติบ้านเมืองการพวรนาข้องพระส่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี ในการสร้างระเบียบวินัยที่งดงามเพื่อการอยู่ห่วมกันย่างมีคุณภาพและตและเต็มไปด้วยประโยชน์และความสุขการยอมรับซึ่งการว่ากาวตักเตือนจากคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมอ้อมค้างโดยบดถือว่าเป็นการล่วงเกินเป็นการดูมินซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและน่ายกย้องนนาสส้นระเสิคนควรที่เหาจะยึดถือไว้เป็นแบบยางในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในการเฮดเวียกในการทำงานถ้าเรายอมครับคำว่ากาวทักเตือนจะเพื่อนหวมงานแล้วนำมาปรับปรุงมาแก้ไขในสิ่งที่พิษให้มันดีขึ้นการทำงานก็ยอมจะบ่มีอุปสรรคมาก,กีดขวางทั้งจะมีมาก็สามารถแก้ไขให้ลุ่ลงไปด้วยดีและสามารถก่อให้เกิดความสมัคข,ขี่กันขึ้นในเพื่อนหวมงาน การเปิดโอกาสให้ผู้อื่นวากาวตักเตือนตนเองดนนี้มีบุคคลอยู่สองฝ่ายฝ่ายทีหนึ่งเนี่ยผู้วากาวตักเตือนจะต้องเป็นผู้ที่มีเมตตาปารถนาดีต่อผู้ที่ตนเองวากาวตักเตือนเอินว่ามีเมตตากายกรรม,มเมตตาทางกายคือทําด้วยความสุภาพทําด้วยความอ่อนโยนมีเมตตาวาจิกกรรมคือเมตตาทางวาจา เว้าคําแท้เว้าคําจริงเว้าคําอ่อนวาน่าเว้าวคาให้เข้าสมานสร้างมาขีกันเว้าคําที่มีประโยชน์และมีเมตตามนโนกรรมคือเมตตาทางใจมีใจปรารถนาดีต่อกันไฟที่ซ่องผู้ทึกว่ากาวตักเตือนต้องมีใจเปิดกว้างเบิ้งให้เห็นความเมตตาความปรารถนาดีเจตนาดีของผู้ตักเตือน ดีใจที่มีผู้มาบอกคุ้มซับให้มาบอกในสิ่งที่เห่าเหตุผิดพลาดไปจะได้ปรปับปรุงจะได้แก้ไขทําให้มึนทึกต้องทําให้มันดีงามขึ้นการประวารณา,านี้ซึ่งเป็นคุณ,ณธรรมสร้างความสร้างมั่คีและดำรงความบริสุทธิ์มดจดไว้ในสร้างคมข้องพระส่งการประวารณา,านี้ทั้งจะเป็นสร้างขรรมข้องพระสรงก็จจิงยูแต่สามารถนํามาประยุกต์ใช้ กับสร้างคมสาวบ้านไดเ่นการให้บวรณาวาคาวตักเตือนกันในระหว่างสมชิกในระหว่างสมชิกครอบครัวเ่นพ่อแม่ก็สามารถวาคาวตักเตือนลูกลูกก็แนะนําพ่อแม่ในสิ่งที่พ่อแม่เฮ็ดผิดพลาดไปสามีก็วาคาวตักเตือนภรรยาไดภรรยาเองก็สามารถชี้แจงหรือแนะนําในสิ่งที่สามี จะเหตุผิดพลาดไปตลอดทั้งในสถานศึกษาสถานที่ทำงานพนักง,งานห้างห้านบริษัทหน่วยงานรัฐาการก็สามารถเอามาประยุกต์ไซ้ไดเซนเดียวกันวันออกขันศ a านี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งด้วยเหตุผลก็คือพระทรงได้รหบพระบรมพุธฐานุญาตให้ทำะวรณาเพื่อเปิดโอกาส ให้เพื่อนพระภิกขคุ่งนำกันว่ากาวตักเตือนในเรื่องความประพฤติการปฏิบัติของตนเองเพื่อให้เกิดความบริสุทธ,ธิ์ข้องสิ้นข้องสมาธิข้องปัญญาตามพระธรรมวินัยเป็นไปเพื่อความเคารพนับถือเึ่งกันและกันและวก็สามมาร้างมดดำลงไว้เึ่งความสามัคขีระวังพระสรงนำกันพอออกไม่ออกพุทธศาสนิกชนเองก็สาม,มารถนําแวบอย่างที่ดีนี้ ไปทำปวารณาเปิดโอกาสให้ผู้อื่นวากาวตักเตือนตนเองได้เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองได้เป็นการสร้างสั้นสร้างคมประเทศชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญฮวงเหืองวัฒนาสถาพรผ่อนซืบต่อไปสาหรับพระทรงพระพุทธเจ้าทรงมีพระบรมผู้ฐานุญาตให้ทำปวารณาวากาวตักเตือนเึ่งกันและกันเป็นภระาบาลีวา สร้างคำพันเตปวาเรมิทิเทนาวาสุเตนาวาปริสั่งกายาวาวัทันตุมังอายสมันโตอนุกรรมปังอุปาทายะปะสันโตปฏิกริสามิแปลวา่าข้าแต่พระสรงคุ้เจริญขน้อยข้อประวรณาต่อทรงวาหากวาทานทางลายได้เห็นได้ยินหรือสรงไสวาขน้อยได้ทำสิ่งที่บุทึกต้องตามพระธรรมวินยัย ข้อทานทางังไล่ได้โพธิ์ผ้ายอนุเคราะห์วากาวจากเตือนขน้อยแดเมื่อขน้อยเห้นแล้วจะประพฤติตัวเสี่ยไมยให้ดีขึ้นทึกต้องตามพระธรรมวินัยในวันออกอันซาเซนนี้พ่ออกแม่ออกพุทธศาสนิกสนก็จะนิยมทำบุญเป็นกรณีพิเศษเช่นทำบุญตักบ,บาตในตอนเช้าไปทำบุญที่วัด ถวายพัตาหานทวายสร้างกระฐานฟังพระธรรมเทศนาเป็นตน้นแต่ว่าปีนี้โควิดมาแล้วก็โควิดอย่างอยู่มันอย่างโบวิดไปเถื่อเขาก็ทำบุญตามอำนาจการปกครองเพื่อนแนะนำแล้วก็ตามขั้นถึงเพื่อนวางระเบยียบการออกมาเพื่อให้เสื้อโควิดมันบกกระจายออกไปในวงกว้างทำบุญทำผู้ซนตาม โอกาสลื่นตามเวลาแล้วก็ตามข้อกำหนดที่ขั้นถึงงพันวางออกจะเป็นการดีเมื่อทำบุญทำกุศลแล้วจิตใจแซมซื้นเบิกบานแล้วก็อย่าลืมอุทิศส่วนบุญสซกุศลให้แก่ญาติผู้ร่วงรับเซนปูยาต่าย,ายพ่อแม่เคยไอ้น้องผู้ที่รลวงรับนับขั้นไปสู่ประ,ะโลกมันออกกันซาเช่นนี้ประกอบกับล็อกดาว ก็วางอยู่เหือนประววรปัดกวาสเช็ดทู่เหอนสารบ้านซองให้สะอาดงามตาไต้ทูบไต้เถียนบูชาพระพุทธพระถมพระส่งโดยการไว้พระสุดมนนางสมาธิภาวนาจเจริญเมตตาทางทั่วไปก็ประดับประดาโคมไฟถุงซาร์ถุงศาสนาถุงธรรมจักรตามอาคารบ้านเหือนโดยเฉพาะวัดวาอาหาม สถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาประโยชน์ที่เขาควรได้ับจากวันออกขันซามีหลายอย่างอันที่หนึ่งควรเตือนสติว่าวันเวลาได้ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งขันซาแล้วควรดำรงชีวิตอยู่ในความวัปรมาทท่านมาสร้างคุณงามความดีหันมาสร้างบุญสร้างกุศลเพราะวันเวลามันผ่านไปมันบ่ได้ผ่านไปซื้อ,อ,อมันนําเอาความแก่ นำเอาความเจ็บนำเอาความตายมาสู่่างกายและจิตใจนำอันที่ซ่องเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองและคนอื่นกลับมาทบทวนเรื่องความผิดข้องตอนเองโดยการใช้หลักประวรณาวากาวตักเตือนซึ่งกันและกันพอปกติของคนเฮาเวลาอยยุนํำกันนานนานคบกันนานนานการเวลาผ่านไปก็จะเพืพฤติกรรมที่แท้จริงออกมาหรือเปิดเผยท่าแท้ของตอนเองออกมา ท้าแท้ของตนเองนั้นอาจจะดีแดบ่ดีแดแต่ตนเองโบหูและเบิงบบเห็นส่วนคนอื่นผู้อยู่ออ้มค้างเบิงเห็นแต่บบกาเตือนดังนั้นตนเองต้องประารณาให้ผู้อื่นซองแงซงสีแนะตักเตือนได้ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นและย่างยืนท่าวอนอันที่สามได้ข้อคิดที่ว่าคนเห่าส่วนใหญ่มักลำเอียงเขาค้างตัวเอง เป็นไฟทึกเป็นไฟทึกเสมอความผิดข้องคนอื่นเห็นได้ง่ายส่วนความผิดของตนเองนั้นเห็นได้ยากหรือเห็นอยู่จะทําเป็นเมื่อนบวเ็นหนี้และสั่นสาตายานข้องมนุษย์เฮาอันที่ีเป็นการให้ฮู้ทึ่งการมีมนุษย์สัมพันธ์ที่ดีในการเปิดใจให้กว้างแก่กันและกันโดยบวมีเลียมบวมีรับลมคมไหนได้ไดในการคบค้าสมาคมหรือกันกอยู่พร้อมกัน ถ้าเหตุแบบนี้ได้ยอมจะมีความผาาสุขดังนั้นผู้ได้ที่ยักจะเปลี่ยนแปลงตนเองพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีวันออกขันซานี้จึงน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสําหรับการย้อนมาเบิงตนเองว่าที่ผ่านมาได้ทําสิ่งผิดพลาดสิ่งได้ไว้หรือบอเพื่อที่จะได้กลับมาปรปับปรุงแก้ไขและบ่ทําทผิดซ้ําในเรื่องเดิมอีก ส่วนสิ่งได้ที่ทำทึกต้องแล้วเฮดแมนแล้วเฮดดีงามแล้วก็ควรทักษาเอาไว้และทำให้มันส่ําเสมอร์เพิ่มผูนให้มันไล่ย,ยิงขึ้นไปลักธรรมะในวันออฟอันซานี้ก็คือควรหั่นมาเบิ้งตนเองอ่านตนเองให้ออฟบอล์กตนเองให้ได้ไซตตนเองให้เป็นเห่นตนเองให้ชัดแจ้งจัดตนเองให้ทึกตอ้องอ่านตนเองให้ออฟ ไมยคำว่าศึกษาสํำรวดเบื้องตนเองว่ามีความรู้ความสัลาดมีความสามารถมีสติปัญญาไล่เพียงได้มีพฤติกรรมเป็นยังได้มีกำลังเฮแห่งไล่ผ่านได้ที่สำคัญต้องหู้ใจตนเองว่าต้องการไม่ยั่งกันแท้ในชีวิตนี้เข้าใจตนเองให้ทะลุผูโปงสิ่งที่เขาจะเหตสิ่งที่เขาจะทํา แล้วสิ่งที่เราจะเป็นในอนาคตมันตรงกับจุดเริ่มต้นจุดดีจุดเด่นที่เรามีในปัจจุบันหรือบอกห้าจุดเด่นข้องตนเองให้พบถ้าบ่มีจุดเด่นก็เสริมจุดด้อยจุดอ่อนข้องตนเองนั่นแหละให้เป็นจุดเด่นบอกตนเองให้ได้ไม่คําว่าเมื่อพบข้อผิดพลาดข้อบอกพร่องข้องตนเองก็ต้องซ่อนตนเองว่าบ่ขวรเหตุแบบนั้นอีก โบขนเว้าแบบนั้นอีกโบขนคิดแบบนั้นอีกเตือนตนเองเรื่อยๆจะได้ทําให้คิดแก้ไขคิดปรับปรุงการงานปรับปรุงตนเองให้ทึกต้องก็ะจะเป็นห้นทางให้เกิดความสําเร็จในโอกาสต่อไปบอกตนเองให้ได้ไม่เข้ามาซ่อนตนเองให้เป็นบล็อกตนเตือนตน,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 ตนด้วยตนเองนั่นแหละแก้ไขจุดอ่อนด้วยการพัฒนาตนเองในทางโลก เซ็นเข้าห่วมกันเป็นอาเซียนมาตั้งหายปีแล้วรถไฟก็มาแล้วแต่เราบล็อกปัาอังคฤษอย่างบ่เป็นบลาอาบล็อกภาษาอังคฤษอย่างบ่เกงบล็อกภาษาอังคฤษอย่างบ่เป็นแต่ในความเป็นจริงเขาต้องทําธุรกิจกับเข้าไปมาห้าซูกับเข้าเขาต้องแก้จุดอ่อนโดยการไปเหียนภาษาต่างประเทศเพิม่มแบบนี้ในทางโลกบอกตนเองให้ได้ในทางสิ้นทางธรรมท่ามตนเองว่า ใจข้องเฮามีทานบอเฮาเคยฮักซาสิ้นบอเฮาเคยภาวนาบอถ้าบ่ามีทานเราควรให้ทานบ่มีสิ้นพยายามซาสิ้นใจซับซ้นกังวลวุ่นวายก็พยายามไว้ผาสุดหมอนแดใช้ตนเองให้เป็นไม่คําว่ากระตุ้นเตือนตนเองให้เฮ็ดเวยบให้ทํางานทําตนเองให้เป็นประโยชน์โดยตนเองนั่นแหละคิดทํางานเอง คิดช่วยเลือกคนอื่นเองโดยบ่ต้องรอให้ไพ่มาสั่งให้เฮ็ดบ่ต้องรอให้ไพ่มาสั่งให้ทำทำไปเลยตนเองเฮ่นเหมาะส้มเฮ่นส้มขวรแบบได้ลงมือเฮ็ดเลยตัดสินใจให้ทันกับเห็ดการเมื่อทถึงเวลาทำบ่ควรมาโอเออืดอาดเวลามันบ่ขอยไพ่เพิ่นจึงวาไว้ว่า,วาอันเวลาและวาลีบอได้มีไว้เพื่อคอยไพ่ รถเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลาถ้าโอเออืดอาจมักจะพาดป่าทนาพาดแล้วจะเศร้าโซกและเศร้ากาอานิจจาเห่าศักษาเองตัดสินใจให้ถันทวงทีพอ,อกาสมันอาจจะลดมือเข้าไปได้เมื่อดังพระบาลีพระพุทธเจ้าตัดเอาไว้ว่าคโนโวมาอุปจักขาย้ายโอกาสดีลดมือไป ฝึกฝนตนเองให้พร้อมเอาไว้เมื่อโอกาสมาฮอตโอกาสมาเทิรก็สามารถทำงานได้ทันทีเห็นตนเองให้สัดแจ้งไม่คำว่าในเมื่อตนเองเห็นว่าสิ่งได้เป็นคุณงามความดีสิ่งได้เป็นความถึกต้องได้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่นก็ใช้ตัวเห่านี่แหละทำสิ่งนั้นลงไปการใช้ตนเองทำสิ่งนั้นลงไปนอกจากจะเป็นการ ได้เห็ุเวกเห็นงานแล้วก็เป็นการพัฒนาตนเองอีกและอย่างสาม,มารถสร้างสชนเนลให้แก่ตนเองนัเามแทนว่าเป็นคนที่เหตุเวกเป็นพัฒนาตนเองได้เห็นตนเองให้ชัดเจนอีกความหมายหนึ่งก็คือเห็นความบะเทียงแท้บนแน่นอนข้องสิ่งต่างๆในโลกเพื่อใจเอาไว้สําหรับความผิดว่างในกรณีที่มันว่าเป็นไปตามแพนเตรียมแพนซ้ำหองเอาไว้ บุคคลนิ่งดูด้ช่วยเลือกตนเองด้วยความขยันมั่นเพียรเคือกขูนคนอื่นด้วยน้ำใจที่ดีงามบุคคลเป็นควรแรงน้ำใจบุคคลเป็นคนเห็นแก่ตนจนบุเห็นหัวคนอื่นนี้คือลักธรรมในวันออกพันซาวันออฟพันซาเช่นนี้เมื่อนทวา,วาควรซ้อรรดตนเองหั่นมาเบิ่งตนเองโดยการอ่านตนเองให้ออก บอกตนเองให้ได้ไซตตนเองให้เป sí ็นเห็นตนเองให้ซัต์จัดตนเองให้ทึกแล้วจะอยู่เย็นเป็นสึบถ้าอ่านตนเองก็บอกอกบอกตนเองก็บวได้ไซตตนเองก็บวเป็นเห็นตนเองว่าสั์แจ้งระวังสิอยู่ฮ้อนหนอนทุกเอาละเนาะสมควรแค่เวลาในท้ายสุดนี้อาตมาข้อตั้งกัลยาณจิต อ้างเอาคนระศีรัตนไตรคือคนพระพุทธเจ้าคนพระธรรมคนพระรยาทรงสราบบกและคนงามความดีที่พ่อแม่อ,อ๊อเฮาทานทาั้งไล่ได้กระทําบําเพ็ญให้เป็นไปแล้วนั้นทางไล่าทางพวงแล้วนั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัยทรงพ้นดลบันดาลให้พ่อแม่อ,อ๊อทั้งไล่มีความสุขมีความเจริญ จเจริญยิ่ง้วยอายุวันณนะสุขะภาละปฏิผานธนัสนสมบัตถธรรสัานสมบัติาาตหากว่ามีเจตจำลงปาธนาในสิ่งหนึ่งประการได้อันเป็นไปในทางที่ซอบป,ประกอบไปด้วยธรรมค่อยความประสง่งและเจ็ดจำลงทางได้ทาง่วงแล่นั้นจงสํเเ็็จส้มดังมนโนรถที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการเทิ